การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ขอเสนอภาพยนตร์การ์ตูนเพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม Save World Save Life
สนับสนุนโดย
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย ครับ ช่วงนี้เรามารู้จักกับถ่านหินกันครับ และวันนี้ผมพาเพื่อนๆให้รู้จักกับพี่โคเลอร์ มนุษย์ถ่านหินกันครับ
สวัสดีครับน้องๆ ผมโคลเลอร์ครับ วันนี้ผมจะแนะนำเรื่องถ่านหินให้รู้จักกันนะครับ เมื่อหลายล้านปีก่อน สภาพป่าในอดีตแตกต่างจากปัจจุบันมาก เมื่อต้นพืชที่เกิดขึ้นใกล้หนองน้ำตายลง มันก็จะล้มและจมลงไปในโคลน และเมื่อดินโคลนเกิดทับถมขึ้นมาเรื่อยๆ จนจมอยู่ใต้ดิน ซากพืชที่ถูกทับถมภายใต้แรงดันมหาศาลเป็นเวลานานหลายล้านปี กระทั่งโครงสร้างโมเลกุลของซากพืชนั้นก็เปลี่ยนเป็นถ่านหินครับ และตามประวัติศาสตร์ ประเทศแรกที่รู้จักการใช้ถ่านหินคือประเทศจีนครับ แต่ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายคือที่ประเทศอังกฤษในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมในเครื่องจักรไอน้ำต่างๆของสมัยนั้น และต่อมาก็กลายเป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือนอีกด้วย และถ่านหินแบ่งได้หลายชนิดตามปริมาณธาตุคาร์บอนครับ ได้แก่ ถ่านหินพีท มีคุณภาพต่ำ ถ่านหินลิกไนท์ให้ความร้อนต่ำ ถ่านหินซับบิทูมินัสเหมาะสำหรับเป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้ในโรงไฟฟ้า ถ่านหินบิทูมินัสให้ความร้อนสูงแต่มีควันมาก ถ่านหินเอนทราไซต์ให้ความร้อนสูงและไม่มีควันครับ และในประเทศไทยของเราก็มีแหล่งถ่านหินที่สำคัญคือที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ซึ่งใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าที่สำคัญของประเทศ สำหรับการใช้ถ่านหินในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ทรงมีพระราชประสงค์จะสงวนป่าไม้ไว้ จึงได้โปรดให้มีการสำรวจหาเชื้อเพลิงอย่างอื่น นำมาใช้แทนฟืน สำหรับหัวจักรไอน้ำของกรมรถไฟ การสำรวจในสมัยนั้น พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ได้ว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญจากฝรั่งเศสมาทำการสำรวจแหล่งถ่านหินทั่วประเทศ จากผลการสำรวจครั้งนั้น ได้พบว่ามีถ่านหินลิกไนท์ในบริเวณแม่เมาะ จังหวัดลำปาง และที่คลองขนาน จังหวัดกระบี่ ต่อมา ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ได้ทรงมีพระราชโองการให้สงวนแหล่งถ่านหินที่มีอยู่ในประเทศไทยไว้ เพื่อให้ทางราชการเท่านั้นเป็นผู้ดำเนินการ จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์การการไฟฟ้าลิกไนท์ได้เปิดทำการเหมืองแม่เมาะขึ้น ต่อมาได้มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นที่แม่เมาะ แล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสาม ซึ่งโรงไฟฟ้าแม่เมาะนี้เป็นกำลังผลิตไฟฟ้าหลักของจังหวัดทางภาคเหนือครับ และได้ขยายกำลังการผลิตเพิ่มเติมตามความต้องการการใช้ไฟฟ้าของประชาชน โดยมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าถึง สิบ เครื่องในปัจจุบัน และมีกำลังการผลิตรวม สองพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ตระหนักถึงคุณภาพของสิ่งแวดล้อม ได้นำเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดเข้ามาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าครับ แล้วตอนหน้ามาติดตามกันนะครับว่าถ่านหินสะอาดเป็นอย่างไรครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย